สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ Smart Energy เชิญชวนคนไทยนะคะ คนทั้งประเทศค่ะ ร่วมกันฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศนะคะ เป็นภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะ ซึ่งจะทำให้คนไทยประเทศไทยกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติสุขค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันอยู่ที่สถานีบริการน้ำมัน PTT Station พระราม 2 ขาออกค่ะ ซึ่ง OR ตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลค่ะ ศูนย์ฉีดวัคซีนที่นี้นะคะ สามารถฉีดวัคซีนได้วันละ 1,500 คนค่ะ คุณจิรพรคะ PTT Station พระราม 2 ขาออก พร้อมแค่ไหนคะ
OR พร้อมค่ะในการที่จะจัดสถานที่สำหรับฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของกรุงเทพนะคะโดยทั้งทางด้านความร่วมมือและก็ทางด้านสถานที่ด้านความร่วมมือเนี่ย OR ร่วมมือกับทางด้านของกรุงเทพมหานครหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและก็โรงพยาบาลบางปะกอกนะคะ สำหรับในเรื่องสถานที่เนี่ยก็ทางด้านของสถานีบริการน้ำมัน PTT Station พระราม 2 ขาออกซึ่งอยู่บนกิโลเมตรที่ 12 ของถนนพระราม 2 นะคะมีการสัญจรได้สะดวกมีที่จอดรถเพียงพอรองรับนะคะซึ่งในแง่ของสถานที่เนี่ยเราเป็นลักษณะอาคารโปร่งอากาศถ่ายเทได้แล้วก็ผ่านคุณสมบัติของการที่ลดเรื่องของการแพร่เชื้อระบาดของโรคโควิดนะคะตามเกณฑ์ของกรมอนามัย
จุดนี้เดิมเป็นสนามกีฬาใช่ไหมคะ
ค่ะเดิมเป็นสนามฟุตซอลนะคะและ OR เองเนี่ยเราลงทุนในการที่จะปรับให้เป็นทางด้านของอาคาร
ทั้งหมดนี้สามารถฉีดวัคซีนได้วันละกี่คนคะ
1,500 คนนะคะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเปิดทำการทั้ง 7 วันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการ
ก็คือสถานที่พร้อมนะคะ ทันทีที่วัคซีนมานั่นเอง
ค่ะ
เราจะฉีดยาไปถึงเมื่อไหร่คะ
ถึงสิ้นปีเลยนะคะ
การออกมาเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนอกสถานที่แบบนี้เนี่ย OR มีเป้าหมายยังไงคะ
OR เรายืนหยัดในเรื่องที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่ให้สังคมชุมชนดีขึ้นเรื่องของเรื่องโควิด -19 ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตของประเทศไทยและคนไทย OR เองเราช่วยอะไรได้เรายินดีในทุกเรื่องนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ให้การสนับสนุนกับทางด้านชุมชนสังคม
ค่ะ
ทั้งทางด้านของหน่วยแพทย์โรงพยาบาลทีมแพทย์ให้ทั้งในรูปของเงินบริจาคสิ่งของหรือว่าของใช้ของอุปโภคตลอดจนกระทั่งกาแฟดริปนะคะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์เราเองได้สนับสนุนในรูปทั้งเงินแล้วก็สิ่งของนะคะรวมแหละประมาณ70 ล้านบาท
คือนอกจาก OR สำนักงานใหญ่แล้วเห็นว่า PTT Station ทั่วประเทศเลยนะคะที่เป็น dealer ด้วยเนี่ยก็รวมพลังกับ OR ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ dealer มารวมพลังกับเราด้วยนะคะ dealer เนี่ยร่วมกับเรา
ค่ะ
15 ล้านบาททำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดเงินสนับสนุนให้กับโรงพยาบาลทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะนี่ก็คือความตั้งใจนะคะแล้วก็รวมพลังของ OR นะคะเพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้นผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปโดยเร็ว ให้เราได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุข
ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าท่านผู้ชมที่จะมาฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนนอกสถานที่ที่ PTT Station พระราม 2 ขาออกตรงนี้นะคะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างเดี๋ยวคุณหมอพาไปดูกันค่ะ มาคุยกับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางประกอบ 8 นะคะนายแพทย์พรเทพค่ะคุณหมอคะจะมาฉีดวัคซีนเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลยต้องเตรียมพร้อมด้านร่างกายก่อน ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ 2 ดื่มน้ำไม่เยอะ แล้วก็ทานข้าวทานอาหารก่อนมา แล้วก็ถ้าหากร่างกายไม่สบายเนี่ยอาจจะรอพ้นช่วงจากไม่สบายแล้วเราค่อยมาฉีดวัคซีน
คุณหมอคะเวลาที่เราจะมาฉีดวัคซีนเนี่ยเราควรมาก่อนเวลานัดหมายนี้สักกี่ชั่วโมงคะ
มาก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงเพื่อมาเช็คสิทธิ์แล้วถึงเข้าลงทะเบียน แล้วก็เตรียมความพร้อมด้านร่างกาย
คือมาก่อนสักครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะเพื่อที่จะให้ไม่เกิดการแออัดกันด้วย
ครับผม
นะคะและจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเป็นจุดแรกเป็นยังไงคะ
ตรงนี้เป็นจุดที่ 1 จะเป็นจุดพักรอ จุดนี้เราก็จะทำกระบวนการเช็คสิทธิ์ เช่นลงทะเบียนในหมอพร้อมมาหรือเปล่า หรือว่าเป็นสิทธิ์ที่ทางราชการกำหนด ซึ่งเมื่อเรามาเช็คสิทธิ์มีชื่อในวันรับวัคซีน แล้วก็ตามระยะเวลาที่เราลงได้เนี่ยก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนต่อได้เลย เมื่อเราเช็คสิทธิ์เรียบร้อย เราก็จะไปจุดบันทึกประวัติ บันทึกข้อมูล ชื่ออายุเพศ รวมถึงที่อยู่ เพื่อเข้ารับวัคซีนตามที่รัฐบาลกำหนด ในจุดที่ 3 จะเป็นจุดวัดความดัน ความดันต้องไม่สูง ต้องไม่ต่ำกว่าที่เรากำหนด
ต้องไม่สูงกว่าเท่าไหร่คะคุณหมอ
ไม่สูงเกินกว่า 160 มิลลิเมตรประหลอด
ค่ะ
ในกรณีที่ว่าเราฉีดแล้วสูงเกินความดันอาจจะขึ้นสูงกว่าที่กำหนดได้ก็อาจจะมีปัญหาได้ แต่ว่าความดันต่ำไปก็เป็นปัญหาเช่นกัน อาจจะหน้ามืดหรือว่าเป็นลมได้ง่าย
แต่ถ้าความดันสูงนี้ต้องไม่เกิน160นั่นเองจุดต่อไปล่ะคะ
ถัดไปก็จะเป็นจุดที่ 4 เราก็จะไปถึงจุดคัดกรองประวัติ เมื่อร่างกายเราพร้อม เราก็จะตรวจสอบประวัติอีกทีหนึ่ง เช่น เคยได้รับวัคซีนมาก่อนไหม
มาถึงจุดที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะคุณหมอคะตอนนี้ฉีดให้กลุ่มไหนอยู่คะ
ตอนนี้จะเป็นกลุ่มอาสาสมัคร ซึ่งจะเป็นอาสาสำหรับบริการประชาชนเพื่อฉีดวัคซีน ดังนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญ เพราะว่าใกล้ชิดกับภาคประชาชน ต้องเป็นกลุ่มที่ปลอดภัย ปลอดภัยเราก่อนเพื่อให้ประชาชนปลอดภัย รวมถึงอาสาเนี่ยวันนี้ก็อาสามาทดลองระบบของเราด้วย
ซึ่งพอฉีดวัคซีนตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องมีการเฝ้าดูอาการด้วยใช่ไหมคะ
ใหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยเราจะมีจุดสังเกตอาการซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 30 นาที เพื่อสังเกตว่ามีอาการแพ้วัคซีนไหม มีอาการหน้ามืดเป็นลมไหม หรือมีอาการอย่างอื่น เช่นปวดหัวปวดเมื่อยเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน หากไม่มีปัญหาเนี่ยเราถึงจะให้กลับบ้านได้
คือในครึ่งชั่วโมงนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
ถ้ามีปัญหาครึ่งชั่วโมงทำไงคะ
ถ้ามีอาการเราก็จะพาผู้ป่วยเนี่ยไปจุดสังเกตอาการ ในกรณีที่ว่าปฐมพยาบาลเสร็จไม่มีปัญหาก็สามารถกลับบ้านได้เลย แต่ในกรณีที่มีอาการต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะมีรถฉุกเฉินประจำแล้วก็สามารถส่งผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงที เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยในด้านความปลอดภัย เพราะเราเตรียมพร้อมรับด้วย
ค่ะ ที่ PTT Station พระราม 2 ขาออกตรงนี้คุณหมอคะบริหารการฉีดวัคซีนทั้งหมดนี่คือโดยโรงพยาบาลบางปะกอก 8 ใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือโรงพยาบาลบางปะกอก
เป็นสถานที่ที่เหมาะมากนะคะ มีความพร้อมไม่ว่าจะด้านของบุคลากร หรือว่าทางด้านการแพทย์ รวมทั้งเรามีอุปกรณ์แพทย์ครบครันที่จะดูแลได้นะคะ เพราะนั้นก็อยากให้ประชาชนมาใช้บริการที่นี่ แล้วก็รีบฉีดวัคซีนเร็วที่สุด จะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดนะคะ เราจะปลอดภัยที่สุดค่ะ
ท่านผู้ชมก็เชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะคะร่วมกันฉีดวัคซีนนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ